อันนี้คือจูหมูนะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
<laughs> วันนี้มาถนนจันทร์ซอย 35 ร้านนี้เขาชื่อว่าตือฮวนเจ๊น้อยเปิดมา 60 กว่าปีแล้ว ที่เด็ดของร้านเขาคือซุปต้มกระดูกกับเกียมฉ่ายเขาก็จะมีใส่เครื่องในปอดตับเสี่ยงจี้ม้าม กระเพาะลิ้นเนื้อหมูหมูกรอบหัวใจกระดูกอ่อน ส่วนทีเด็ดเดี๋ยวมาดูกันในชาม เมื่อรวมทีมอเวนเจอร์แล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ และสิ่งที่เคียงคู่ นั่นคือพริกน้ำจิ้มที่นี่เขาทำเองแบบสดๆเลย อีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้ นั่นคือจุกบี้หรือข้าวเหนียวยัดไส้ ข้างในมีถั่วและแปะก๊วยห่อด้วยไส้หมู วิธีกินคือจิ้มกินกับซีอิ๊วหวาน ทางร้านเนี่ยเคี่ยวน้ำตาลอ้อยด้วยถ่าน คือมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยนะครับ แป๊บเดียวเนี่ยเขาขายหมดแล้วต้องจองนะครับ มาที่จานเอกของเราเถอะ น้ำซุปของที่เนี่ยผมบอกเลยว่าชอบมาก คือมันกลมกล่อมและไม่เปรี้ยวโดดครับ ทีเด็ดชิ้นแรกนี่เลยครับ ผมหางหมูหากินยากนะ และอันนี้เลยที่เราจะมาลองกันปิกาจูหมู
นะครับ มันกรึบกรึบมันเด้งหนึบหนึบมันไม่มีกลิ่นอะไรมากนะ มันเป็นเหมือนเอ็นมาถึงจุดไหนวะเนี่ย
จุดเลี้ยวของหมูไงครับ ใครอยากเปิดประสบการณ์ของหาทานยากแบบนี้ ก็ที่ร้านตือฮวนเจ๊น้อยเลยนะ อยากใส่อะไรไม่ใส่อะไรก็บอกเจ๊เลย ปิกาจูเนี่ยตัวเดียวอันเดียวนะ